สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเชฟปลดทุกข์เหมือนอะไรถูกก้นแฟนใช้ต่อเปิดฝาถึงกับผงะศูนย์วิทยุเหยี่ยวเวหาปทุมธานีรับแจ้งจากประชาชนขอความช่วยเหลือมีงูเห่าอยู่ภายในชักโครกห้องน้ำที่เกิดเหตุบ้านเลขที่ 2/59 บงกฎ 27 ซอยเคหะฟื้นนครคลอง 2 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีหลังรับแจ้งได้ประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่มีความชำนาญในการจับงูไปยังที่เกิดเหตุหลังรับแจ้งจึงประสานสมาชิกพร้อมอุปกรณ์รุดไปที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุเป็นบ้าน2ชั้นพบนายพยับบัวรุ่งอายุ 51 ปีอาชีพเชฟเบเกอรี่ของสายการบินแห่งหนึ่งได้ยืนรอและชี้จุดเกิดเหตุภายในห้องน้ำชั้นล่างของตัวบ้านที่ภายในชักโครกมีงูเห่าโผล่ออกมาจากชักโครกตัวสีดำน่ากลัวมากเจ้าหน้าที่จึงใช้บ่วงเชือกทำการจับงูโดยใช้เวลาประมาณ10นาทีจึงสามารถจับเอาไว้ได้เพราะตัวงูบางส่วนเข้าไปอยู่ในรูของชักโครกพบเป็นงูเห่าลำตัวยาวประมาณ1เมตร50เซนติเมตรจึงนำใส่กระสอบไปปล่อยในที่ห่างไกลจากบ้านเรือนประชาชนนายพยับบัวรุ่งเจ้าของบ้านเปิดเผยว่าตนเองเข้ามาปลดทุกข์ในห้องน้ำชั้นล่างซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยได้ใช้งานจู่ๆก็เหมือนมีอะไรมาถูที่ก้นตนเองจึงรีบลุกขึ้นและกดน้ำทันทีแต่กดอย่างไรก็กดไม่ลงคล้ายมีอะไรอุดตันอยู่ตนเองจึงปิดฝาชักโครกไว้ก่อนที่แฟนจะเข้าห้องน้ำและเมื่อเปิดฝาชักโครกก็พบกับงูตัวใหญ่อยู่ในชักโครกโดยหัวโผล่ออกมาจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณค่ะ